สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนมโนกับทีมงาน
เมียหน่อย
โอ้โห
เฮ้ก่อน
เออโอเคครับนะครับ เสียงยังเสียงอึกนี่ โอ้ก่อนอื่นต้องยินดีต้อนรับครับ เพื่อนๆมาแอวหานะครับเนออยู่บนอ่างเนาะนี่ตัวมันเหมือนรู้นะครับ นี่บนลูกไม่ใส่มานี่เจ๊ดาวก็มาตุยนะครับไอ้อ้วนเลยเนาะลุยกันยาวๆก่อนว่าจะแนะนำเมนูอีกเหรอไก่ใต้น้ำ
ครับ
<laughs> ไก่ใต้น้ำมาจอมเบ็ดเนี่ยไก่ใต้น้ำนะครับ <laughs> อ้าว
ไก่หัวจะได้ก็แต่เตรียมพริกมาตั้งแต่บ้านแล้วนะ
เออเออเออครับเอาจับกันไปยาวๆนะครับนี่น้องโทษก็มาแจมด้วยกันนี่เนาะ
ผมสวัสดีครับ
โอเคโอเคสุดยอดสุดยอดสุดยอดมาลุยด้วยกันครับ นี่ไก่เก่งค่าเนี่ยฮะมาเป็นเมนูแล้ว <laughs> เก่งล่ำนะครับนะเซนไซ
ซื้อมาซื้อมา
ซื้อมาเนาะ
ไก่ไก่
นึกว่าไก่ปลาแบบนี้ <laughs> อยู่บนดอยนี่
เดี๋ยวหลากได้ไหมเดี๋ยวถอยรถเป็น
ฮะ
จะหลากก็ได้ไหมพี่
เออเอาแจ้งๆหน่อยบอกว่าอีบรรยากาศ
เอาเอี้ยเอี้ย
อีกันเลยเนาะเออมันจะแจ้งลำไป
จุกตา
อ่าครับจับกันไปยาวๆครับคือนี่ <laughs> โอ้หน่วยซีเขาเนี่ยดีแล้วนะครับออกของมาละครับดีใจตัวเอง
ไม่บอกพูดกันอยู่เนี่ย
ก้อนก็เป็นพ่อครัวเหมือนเดิมนะครับร่วมด้วยช่วยกันเป็นไซก็เป็นมือกก
ชีพลังไง
เตรียมพักมาเรียบร้อยนะครับ
นี่เนาะ
โอ้นี่
ตองเขาไปส่งไป
กินยาฆ่าเชื้อรอไปก่อนนะครับ
ไปส่งไอ้นี่ก็ไป
ทีมงานเขาไปตั้งไหนก็ม่วนตั้งหันนะครับ
นะมึงเขาอยู่เมื่อคืนนะเว้ย
อืม
มันแบบใช่ครับมันคือการใช้เวทเนี่ยมันต้องเลือก
จับจับหน่อยก่อน
วันนี้สู้สปีดครับ
<laughs> สุดสปีด
สองบวก
เฮ้
มีดประคมก็ไก่เหนียว
วันเนอเจ็ดน้ำบนเนอยังตำนะเออนะครับน่ากินเพ่ครับบนอ่างนะครับขอบอ่างนะครับ มาเอาบรรยากาศกันตกเบ็ดจำเบ็ดนะครับตกฝา นะครับ พวกนะครับนี่ ตัวมาหากันฮักกันนะครับ
เอามาให้ด้วย
เครื่องกระพร้อมละ อะไรไก่ตัวนี้เนาะเครื่องนั่นเนาะ
เครื่องนัก ไก่ตัวใหญ่ตัว
ก่อนก็ว่าหุงข้าวก่อน
ถึงย้อมแทบอ่ะมีความหนาวเลยก่อนนะ
ข้าวหุงได้สามหม้อใครถึงจะทุก
อ๋อมีหม้อหุงข้าวเผาเหรอ
มีครับหม้อ
อ๋อเดี๋ยวเขากำลังไปเอาหลัวมาอยู่ เส้นเวทเขากำลังไปเอาหลัวมา โอ้หม้อหลุนนี่เน็ตเนอร์
ต้มมาใหม่
หม้อนี่ซื้อมาจาก เขมรครับ
อ๋อ นี่นี่เขา เขา
ข้าวหุงครับ
ครับ โอ้โหผมนี่เลยเนาะ
หุงกับนี่เลยครับ
มาคุยให้เลยเนี่ยว่าไปเป็นทหารนะ
อืมอันนี้ซื้อมาจาก ปอยเป็ดครับ
เออ โอ้
สามร้อยห้าสิบบาท
นี่ ตีนึ่งข้าวเนาะเออตีหุงข้าว
ครับผม
แต่พอต้มมาม่าได้เส้นใส่หม่า
ได้ครับ
เอา
แกงอ่อมก็ได้ครับ
โอ้
ขาดอย่างเดียวต้มเหล้าได้อย่างเดียวนะ
ไอ้ก็ต้มได้แล้ว
มีอยู่ไหนไงนะ
หนาวได้ก็ก่อน
บ่
ฮ้อน
ถูกเป็นละคนใส่เสื้อกันหนาวตบสตับก้นหัวห้อน สุดยอดนะครับ
เดี๋ยวไปลากอาบน้ำอยู่นี่
นี่ไงจะได้ยังใต้น้ำเลย
ใต้น้ำ
อ๋อ
ปลาไก่สู้
โอ้โหไก่เก่ง เก่งผมตาย
ว้าว ปลาน้ำพริกสมน้ำพริกตัวนี้ ฮะ
โอ้น้อยหน่อย
หม้อไข่น้อยน้อย
หยองเอี้ยเนาะ
อ้าวว่าไปเลยเลยครับ สุดวันนี้เรามากินกัน ง่ายๆอะไรยังนะ โอ้ตายแล้ว พอหันมาตันปุ่นอะสดปุ่นอะโมครับ
ไป ตอนนี้ว่าเขาของดีเว้ยตก
เออโกนจุ้นครับก็ถ้าเสือเกียรติตายเลย เออมีนังสาระและความบันเทิงนะครับนี่วันนี้เรามากินบรรยากาศกัน วันนั้นเราไปลุยกันที่บ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่างเหรอ
ไป
ดงประซักเนาะวันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศมาตั้งบ้านเราห้องครับ
นี่มาลุยป่า
แน่น จะได้ได้มั่วเทศได้ในนอนก็คือได้บรรยากาศนะครับ ครับผม
เออไปตอนละ
โอ้
เดี๋ยวเขาจะใส่น้ำนะครับเนี่ยมันนี่ละ
โอ้นี่นะครับกันละกันละกันละ สุดยอดเออ
มันมาหาน
หันมันหันมันมาเห็น
มันไม่เห็น มาเลยครับรูปหลังกันด้วย
นี่งานเราก็เตรียมเอาหลัวเอาอย่างมาเอาฟืนเอาอย่างมาเนี่ยนะครับดังไฟแล้วมันหนาวนะครับดังบุญเนี่ย แต่ยอมคนเดียวคนเนี้ย
ฮะ
แต่อันนั้น
เนาะ
นั่นนะ
เนาะ
เฮ้ก่อนสะสมไข่ไข่มันนั่นจะหน้าหนาว
เออหน้าห้อนแหละ ไข่คือมีหน้าหนาวสักปีวะคนว่า สบายสบายวะอากาศ
หน้าห้องในอยู่ยาก
นะ
เขาแอร์สองตัวป่ะนะ
แล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาหน้ามาใส่ละนะครับหน้ามาใส่คือใส่ตังบนนะครับเออ
แล้วใส่นี่ไว้หน่อย
อืมมันต้องใส่อะไรก่อนมันยุดลงเราเราไม่
เหนียว
อ๋อแหละ มันแข็งไงแข็งตั้งใส่เลย อืม เกิน
ก่อน
นี่
ไก่ใต้น้ำมันก่อน
มืด
ครับ ทำไมต้องเอาลมมาบังด้วย บอกคืออ๋อบอกคือน้ำลงหม้อ ไปไปจริงเลย
ใช่แล้วลมปัดเก็ตจะพอ
โอ้เดี๋ยวแม่จะมาต่อนี่
อืม
นี่มันมาจอมเบ็ดของงานพวกคุณนี่
แข็ง
ไฟ
คาราโอเกะมาเหรอ
เราเกะมากัน
ฮัลโหลคาราโอเกะพ่อเนาะ
ป่าจะห้า
ตักตักถึงผมได้หรอกปลาไปอ่ะจะโหลจะโหลตัวคาราโอเกะมันละ เออ ทั้งสาระและความบันเทิงนะครับส่วนมากเขามาอีเราอย่ามาเอาบรรยากาศนะครับเด้อครับ ได้มันได้ก็ทำเรื่อง ได้มันได้ก็ทำเรื่อง
เพลงห้าบาท
อืม
โอเค เนี่ยนี่น้ำอะไรมองน้อยๆอย่างเงี้ยเนาะ
เอออ่ะอ่ะมาก่อนว่ะ อ่ะมีอย่างอี
เดี๋ยวน้ำมันจะออกแล้วครับเดี๋ยวเราเอาน้ำใส่ปุ๊บมันออกเลย
อืม อืม อ่ะ
ไหนละ
ว่าน่ะเจ็ดน้ำบนเนอะ
บ่แฮมกันหยังนี่เดี๋ยวนี้
อะไร
อ๋อ
ใต้น้ำ
ไอ้ใต้น้ำ
โอ้มันเออเออใต้น้ำน้ำมันยังไม่มีน้อยเดียว
เอาน้องหัวครับน้ำปันเลอครับนี่อ่าง
อันนี้ไก่บนน้ำไปจังกันนี่
เออ
ตีชาติมีอยู่ครับ ตีชาติมีอยู่
เครื่องเสียงเตรียมพร้อมละเออ
ตีชาติมันมีอยู่ไงอยู่ใน เออเดียวสองแปดห้ามันมีอีเลยเหรอ
น้ำหลุมมันก็ได้ลูก เฮ้ยตัวเอาน้ำนี้มาใส่นี่โอ้โห
อ๋อ โอเค
หมดถังไป
ยัน สองแปดห้ามันมี
มาแล้วครับคาราโอเกะก็เริ่มมาแล้ว เออเอามาได้ซีเรียสเรื่องได้มาได้นะครับ แต่เขามัน มักม่วนนะครับ ของไฟก็มี โอ้ บายมากครับวันนี้คืนนี้นะครับโอ้ม่วนแต่แต่ มากินไก่ใต้น้ำนะครับก็ล้ออ่า ฟังเสียงเบ็ดไปตัวนะครับเสียงหลอก นะครับมันจะลั่นคันโกงมาได้นะครับ อย่างเสียงโคมกันว่า
โอ้พอสี่เมตรหันเพียแล้วเนาะ
เนาะสะท้อนแสงกันนะอ่า สุดยอดนะ
บักเกี้ยว
เปลี่ยนน้ำ
เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำ
อ๋อแล้วก่อนนี่มันแกงอ้อมไหมครับ
บอกว่า
ยังยังเหรอ
มัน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 เหนียว
อ๋อมันเหนียวมันเหนียวแต่ใต้น้ำเลยกันทั้งนี้นะ
ไปน้ำจริงๆ
อ้าวไปยังครับหรือว่าวันนี้ก็มาเอาบรรยากาศขึ้น
มันเหนียว
แหละ มันยังนะ โอ้ก่อนลง
น้ำสุดท้ายเราเราเออเราอะยาฆ่าเชื้อเอายาฆ่าเชื้อใส่
ลงทุนเอายาฆ่าเชื้อใส่อะไรขึ้นนี่
โอ้แบบนี้เหมือนจ้องเนี่ย
อ๋อหน่อยบ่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 
ใจเอาหน้ามาใส่อยู่ได้เลย ฮะตกใจหมดแหละ นี่เอาเหล้าใส่ เออแต่ครับเออ โอ้มาแล้วครับอุ้ยงูใส่
สวัสดีคร
เอัอ
บ
ยัง เครื่องในไก่ครับเครื่องในไก่
เครื่องในไก่
ในไก่ครับ
ย่าง ครับผมโอเค
ไก่ปลานี่มีไก่ปลา
นะ
ดอยเนี่ยครับ
ตับย่างอ่ะ
ตับยาง
นี่ไง อ่ามายกยกยก
เพื่อน ใส่เหรอตับย่างตับย่าง
อ้าว
ตับย่าง
โทรศัพท์ใครเนี่ยครับผม
เออกับยาฆ่าเชื้อ เออ
ฮะ
ใส่เพื่อนใส่ยอกอืม เฮีย นี่ฝากถึง
เพก่อน
เออฝากถึง FC บ้านยังเหรอ
แม่สายครับ
ไม่ใส่บ้านยังเหรอ
สนนท์สนนท์เนาะ
สนนนอ๋อน้องๆมันดูนักขนาดเนอะไอ้นี่ครับ <laughs> ขอบคุณ FC ตั้งสันนนท์เลยนะครับเนาะ
เดี๋ยวว่างๆถ้าไปแม่สายเดี๋ยวก็เฮ้ย เอฟ ซี สนนท์ไปเนาะ
ได้ครับได้เอาเอามาแจมด้วยกันเนาะ
แจ้งแจ้ง
ครับผมนี่นะครับคุยกันไปยาวๆนะครับอืม
ให้ก่อน
อ๋อเพก่อนครับ
คือเตือนหากันแล้วเนาะ นะเจ๊ดาวอะไรอ่ะกินกันเครื่องในปิ้งอ่ะหมูไอ้ตับปิ้งตับปิ้ง
ตกใจนะเนี่ย
อืม
เอาเลยบริการเลย
อืม
วันเราเนี่ย
โอ้ยหนาวปานนั้นอยู่อ่ะ
อืม
หนาวอีหลีเหรอหนาวเราเพิ่งไง
เออกินตับปิ้งก่อน
ก่อน
ไก่ใต้น้ำยังมาซุกเดือดร้อนแหมเจ็ดน้ำครับ
เดี๋ยวยังสั่นอยู่เลย
ก่อนอ่ะ
เออ
ยัง
โอ้โห ไก่ใต้น้ำ น่าจะได้แล้วนะครับโอ้โห สุดยอดพักเพิกลงไว้แล้วนะครับ มาเดี๋ยวมาจิ้มกันวอนะครับ เออเออ
เงินเนี่ย สี่ห้าพันในกระเป๋าเนี่ยห้าบาทหัว
เออ เต้นอะไรกันเต้นกัน
ได้นี่
เออ
เวลากินนะ
ท่าไหมท่าไหม โอเคท่าไหมท่าไหมครับเอา
หมดแล้วครับ
เสียใจ นักร้องประจำทีมงานเมียนายถึงบาท
ข้อมูลของใน
เจ็ดเวท
เฮ้ย
มาไก่สู้ยัง
มันจะ
เออโอเค
สามสี่ไอ้มากไหมนี่ว่ะ
นะเดี๋ยวขออนุญาตเด้อขออนุญาตครับ
ไม่
ค่ะตักหนูตักเลยนะคะ
โอ้โหครับ
แล้วเอี้ย
มากไหมเหรอเนี่ย
ตักเลยครับ
ในรังเบ็ด
เจ้า
ในรัง
น่ากินมากๆอ้วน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 เอาไปฮื้อไปบ้านได้นะอ้วน
ค่ะ
ไปแล้วไปแล้วตามไปแล้ว
อ๋อตั้งนั่นแหละ ไปแล้วครับกันนี้เขาจะมาจิ้มกันพอละเนื้อไก่ใต้น้ำ ยามค่ำคืนนะครับ
เดี๋ยวจะเช็ดนี่ก่อน
ไข่ก่อน
มาใครจะจิ้มก่อนครับมาเลย
เอาเราเต้าไผ่
อ่าถึงไข่ให้พี่ชอบเลยครับ
ยาฆ่าเชื้อยาฆ่าเชื้อพี่แนวก่อน
ยาฆ่าเชื้ออยู่ไหน
ปอครัวมาเลยปอครัวมาจิ้มกันเลย
เออ อาเจดาวก่อนนะ
เพ่ก่อน
ปอครัวจิ้มก่อนนะเจ้า
อืมเจดาวก่อนพ่อเหนียวมันเหนียวอ่ะ
ฮะ ปอครัวก่อนดีกะ
เออเอาละตัวนั้นเนาะอ่ะ
จิ้มก่อนนะเจ้าเนาะ
ครับ
ปลาเหนียวก็
ครับ ใส่กระถางหน่อยเถอะ
เป็นไง
มีขยะให้อุ้ย
ได้เจ้าเหนียว
เนาะ
เอานั่งครับ
โอ้โห
โอ้ลองกินหมดเหรอ
เขาว่าเจ๊ดาวเนี่ยหน้าตาเหมือนอันป้าเขียวอ่ะมันก็เป็นเป็นญาติกันเนาะ
เออญาติกันครับญาติ
ใช่เหรออืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวซูมมาเพกัน
ฮะว่า
ผมว่านี่มาเหินมาเหินมาเหิน
เหินฟ้า
เหินผ้าน่าเริ่ม
ครับสวัสดีครับ มีคนตั้งเล่าว่ากูแฟด
เอออ๋อกูแฟด
มาตั้งใจจะมาแฟดก็มันน่ะ
ไอ้น้องอุ๋มชิมก่อนเนาะ
ครับน้องผม
ตักมา
เออครับผม
อนุญาตใช้มือนะคะ
ครับเอาเลย
คนละฝั่งก็คนละฝาก็ว่า
แม่นะ
แฟนคนละฝาแฟนคนละฝาคนละฝั่งก็ว่าคนละฝา
โอ้
อร่อยอร่อยเนาะ
เกิดแม่เดียวกัน
มันขาดยาอย่างว่ายางก่อนนี่ยาฆ่าเชื้อถึงไผ่เนี่ยมันจะนี่
แล้ว
ฮะ
เอาไม่เลย
นี่
ไปไหน
เอาไปเลย เบิร์ดแล้วทีนี่เอาเดี๋ยวอ่ะซื้อมาใหม่
ผมจะเปื่อยแล้วซิปน้ำก่อนเนี่ยก่อนก่อนเปื่อย
สิบน้ำแน่นอน
เบ็ดกิน
อืมอ่ะตอนนี้ก็เป็นสีแดงแล้วเนอะจากสีขาวเอาเลย
ปลากินคอนะเพราะว่าปลากินเบ็ดอย่าว่านะว่าอย่าปลากินเบ็ดนะเบ็ดที่บน
จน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 
เออ
ทำหลักกิ้งไงอันนั้นเป็นน้องเนาะ
ปลาเซลกินมาได้หน่อยยาฆ่าเชื้อก็กินอ่ะ
หมอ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 
เอา FC แถวบ้านบ้านอย่างไรสันถนน
ถนน
ครับข้าว่าเดือนหน้าไปนี่เขาจังนัดกันนะเออ ขออนุญาตเรียนเชิญมามาแจมด้วยกันหลายคนนะครับเนอะครับเนาะมากินด้วยกันม่วนด้วยกันนะครับเขาจะไปใส่กับฟันแหมรอบอยู่นะครับแถมไม่ใส่นะครับอ่า
ผมตีสอง
ไปยัง
ไปแอลสัน
แม่นแม่นแม่นครับครับไปแน่นอนใส่หนูเนาะ
เราไปเที่ยวสันมะหนุน
ไอ้อ้วนเออไอ้อ้วนไอ้อ้วน อ้วนแม่ขัดใจ
ก่อนเลย
อุ้ยอุ้ยลบหน่อยอุ้ยลบหน่อยอุ้ยขยับมาหน่อยเออไอ้มันนั่งหน่อยนี่มาลุยกันตั้งแต่เจ้าแล้ว
ครับผมแล้วกัน
ฮะ
มีล่า
เออร้านปุ่นมีร้านปุ่นมีเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเอาแล้วครับจากขาวก็เป็นแดง
เดี๋ยวบาน
โอ้เสื้อชุดเนี่ยก็ลงเนี่ยเลย
อ่ะปลาเซลเนี่ย
แล้วไอ้มา
ครับ
เออเออ
ไม่เสื้อโอ้ไม่กว่าลุง
อันนี้คือ
ไก่ใต้น้ำ
ใต้น้
ไก่บนบกเนี่ยบนบกเนี่ย
บนน้
แต่บนน้ำนึกออกว่านี่
ำไก่บนอ่าง
ห้ามมีโลโก้เนอะมาหลายคน
ไก่ใต้น้ำลงลุ่มลงบนบกเนาะ
มีเสียงเลยเก้าหลังเลย
แต่ว่า
ได้ยินพี่พี่โหลดด้วยว่า
มีคนเซฟมันก็อย่าฆ่าเชื้อ
ถูกต้องครับคือว่า อันนี้ไก่ใต้น้ำหรือว่าบนน้ำเนี่ย
ไก่บนแก๊สเนี่ยไก่บนแก๊สแล้วก็
ไก่ใต้ไฟ
ก่อน
บนกับ
เออ
ตั้งก็มาลงเกินวะ
ไก่ในหม้อ
บาเหี่ยวๆเนี่ย
โอ้เดี๋ยวไก่หล่น
ไก่กระโดดโดดลงอยู่กัน
เปลี่ยนชื่อใหม่หวานไก่กระโดด
เปื่อยเนาะเปื่อยเนาะ
เดี๋ยวไปยันไหนกำ
เอ้ยเอาเอาเอา
กำกำแล้วไทย
เอาเอาเอามาหมูเฮามา
ยอดยอด
โอ้อยู่ตั้งหลังไว้ก็ไม่น่าบลงไหมใจตะกี้ตะกี้จอมไหมครับจอมมัน
บู
บูล่ะโอ้เดี๋ยวเขาจะมารุ่นปลาบูผมรอบอ๋อไอ้โอ้ไอ้
ห้องเปิดปลาลุงเปิดกระเกียด
อ๋อคนน้ำถือกันเนาะง่ายเนาะเออได้หมดก็สดชื่น
รักษาน้ำใจไว้พ้อง
โปเซลเฮ้ยโปเซลจิ้มเนาะ
นะครับครับโอ้จิ้มด้วยกันด้วยกันโอ้นี่ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ
ก็จะรู้ร้องเพลงอย่างเดียวเดี๋ยวก่อน
ตกเบ็ดตกปลากันนะครับมันก็เลยม่วนอย่างเงี้ยนะครับจำเบ็ดกันเนาะครับ
เซลเนี่ยเดี๋ยวมันจะเล่าขมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพลงอุ้ย
ได้พร้อมเลยอะ
โอเคมาโอ้ขอบคุณครับแม่ซิล
เจ้า
เสื้อไอ้อะสะท้อนแสง
ไปต้องพูดอีกหน่อยกันก่อนกันครับอ่ะได้แล้วเนาะทอดแล้วครับ
อีกาเจียมแจ้งอีกา
แก่เนาะครับเนาะ
หอมหอม
อร่อยครับ เออไก่ใต้น้ำแต่มันจะ
เปื่อยแล้วเนาะ
อ่างนะเนาะ
เปิดละ
ไก่ใต้น้ำแต่อยู่ในหม้อ
เปื่อยเปื่อยเปื่อยแต่อร่อยอร่อยอร่อยมาก
ใครว่าเปื่อยเอากินมากินหมดแล้ว
หักเลือดเหลือกระดูก
ฝีมือเคยตกของก็วาง
เปื่อยเปื่อย
ยอด
เหลือกระดูกนี่ไง
ครับวันนี้เอาไทยรวมๆนะคือว่าวันนี้ขบวนจะนักเนอะหมูเอาเนาะไม่เอาหากันเนาะ
เยี่ยม
ครับอืมทีมงานของคนอ้วนด้วยลูกเด็กมามาแวะหาตลอดครับ
พอยัง
เต้นบนหนาว
แต่เอางูเอางูไม่กิน
งูอย่างงูไซกะ
ไม่อยากจะให้มันมาครับ
งูไซอยู่นี่
นี่งูไซตัวนี้เหรอ
ขอบคุณทีมงานของคนนะครับเนอะน้องเบาเนาะจงไซเขา
ไม่อยากจะให้มันมาตรงนี้ครับ
ยอด
เป็นแผลเป็นยืด
มาหมุนมาหมุนกันมาหมุนกัน
เดี๋ยวก่อนขยายในเดี๋ยวก่อนไปนะ
เอาพี่พี่
เอออย่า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 ให้อู้ด้วย
ก่อนอู้หน่อย
เออความจริงก่อนต้องอยู่นี่กะ
แม่นแม่นแม่น
มามา
ได้ยินดูได้ยินดู
โอเค
เอาพี่
ขอบคุณแฟนครับที่เข้ามาติดตามนะครับวันนี้ก็เอา
มาถึงมาถึงมาถึง
นั่นเลยนะ
เออ
ครับอันนี้ก็ขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตามนะครับ อืมจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกับช่องชีวิตคนบ้านนอกช่องคือช่องชีวิตคนบ้านนอก FC นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไม่อยากแนะนำผมก็คอยติดตามครับ โอเค วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียนายเพ่ก่อน
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวสำรองได้